สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ ตรงโรงแรมเอราวัณนะ พยายามจะไปโรงแรมเอราวัณอยู่ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า เพราะขับมานะ เดี๋ยวเราจะมาหาเพื่อนนะที่เอราวัณเพราะเขาจะกลับไปสิงคโปร์พรุ่งนี้ แต่ก็มาเจอสิ่งนี้ครับ มาเจอ Berlin Wall ตรงถนนราชดำรินะครับ ตรงโรงแรม นี่นะครับแมกโนเลีย กับ เอราวัณ ไม่รู้จะข้ามไปยังไง เดี๋ยวจะลองถามเขาดูว่าจะข้ามไปได้ไหม แต่ถ้าใครจะมาแถวนี้นะครับ ไม่ต้องมาเลยนะ นี่คือถนนนะ แน่นเอียดนี่คนญี่ปุ่นนะ เอาหุ่นกอล์ฟไม่รู้จะเดินไปได้ยังไง กำลังมึนๆอยู่นี่คือ Berlin Wall นะครับ ให้เห็นกันนะ BangKok Wall BangKok Wall นะครับ เนี่ยดูนะ ไม่รู้เขาจะให้ผมขึ้นกระได ข้ามไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือปิดหมดนะครับ มีคอนเทนเนอร์มานะ เนี่ยคนก็ปีนกันอย่างนี้นะ มันดี มันดีประเทศไทย นี่นะครับ เอาคอนเทนเนอร์มาทำได้เร็วนะ เร็วมากเลย นี่ทะลุไปได้ไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ได้ครับ ใช้บันได
งั้นพี่ปีนบันไดนี้ได้ไหม
บันไดจะขึ้นไปนะ
เออพี่ต้องพี่ต้องไปโรงแรมเนี้ย
ได้ได้ครับ
ได้ไหมสนุกมากไม่ได้ปีนบันไดตั้งแต่อายุสิบขวบแล้วมั้ง อ่ะลองดูนะครับ ผมกำลังจะขึ้นบันไดอันนี้นะ ดูนะ
ช่วยช่วยจับพี่ช่วยจับหน่อย
ได้ไหมช่วยจับหน่อยได้ไหมครับ
พี่จะขึ้นเหรอ
พี่ต้องไปโรงแรมเนี้ย
เดี๋ยวพี่ช่วยจับผมก่อนเอาพี่ลงก่อน
อ่ะได้ได้เลยได้เลยได้เลยพี่ช่วยจับก่อนนะเชิญเลยครับ
พี่จับบันไดให้ผมอ่ะ
คุณผู้หญิงครับ
หันหลังลง ระวังหวอครับระวังหลบสายตาด้วยครับ
โอเคอ่ะพี่อย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ไอ้เองบอกเลยนะว่าเราปิดแล้วเดี๋ยวอันตรายบอกเขาไม่ต้องมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอจะเอาคนไข้กลับบ้าน
พี่มาเลยพี่ขึ้นใช่ไหมอ่าพี่มาป่ะ
มาครับ
มา
โอเค
พี่เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวหล่น พี่โทรศัพท์มาพี่
อ่ะ
เดี๋ยวหล่นไม่คุ้มหรอก
โอเค ขอบคุณมากน้อง
ช้าๆพี่
สนุกชิบหายเลย โอเค
ช้าๆครับช้าๆพี่ช้าๆครับ ช้าๆครับ
โอ้
ครับช้าๆครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากน้อง โอ้โห อยู่แล้วเย้ ขึ้นมาสำเร็จ สวัสดีครับทุกคนขึ้นมาสำเร็จ มาหาเพื่อนที่เอราวัณ
เชิญครับเชิญเชิญคุณทอม
แล้วลงยังไงเนี่ย
หลังลงครับคุณทอม
ถ่ายลงมาเลยถ่ายมาเลยนี่ถ่ายมาที่ไลฟ์อยู่
นี่ฮะ อ่า
ยังไงต้องไงนะ
คุณทอมครับคุณทอม
อย่างนี้เหรอ
หลังหลังลงครับหลังล้ง
โอ ย
ระวังครับจับหัวบันไดเลยจับหัวบันไดครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเมืองไทย ผมภูมิใจมากผมทำได้ นี่นะครับดิสนีย์แลนด์อย่างแท้จริงครับ โอ้โห เป็นคำโค นี่เขามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ล่ะ นะครับนี่ก็คือบรรยากาศแถวเอราวัณตอนนี้นะครับมันมากเป็นไงน้องรู้สึกยังไงตอนนี้
มาถ่ายบรรยากาศค่ะ
มาถ่ายบรรยากาศเขามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะหนูเพิ่งมาตรงนี้แต่ว่ามาจากจุดอื่น จุดอื่นก็ตั้งเหมือนกัน
ล่ะคนเยอะไหมตอนนี้
ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยเยอะนะผมก็ได้ปีนแล้วนะครับ BANGKOK WALL ขอบคุณมากนะทุกคนนะ appreciate มากนะครับช่วยชีวิตผมนะ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ ก็ได้เห็นคุณทอมปีน BANGKOK WALL นะตอนนี้ถนนก็ เริ่มมีคนนะครับ นักข่าวก็มากันเยอะนะ รู้สึกแปลกมาก
ภูมิใจไหมครับ
อะไรนะ ภูมิใจมากที่ได้ปีน รู้สึกยังไงตอนนี้
ผมอะครับ ผมก็ภูมิใจมากครับที่เป็นคนไทย
ภูมิ ภูมิใจอะไรตอนนี้มีอะไรให้ภูมิใจมั่ง
<laughs>
มึนไหม
โอ้มึนนี่ครับพี่ผมจะกลับก็กลับไม่ได้นะ
อยู่ดีๆมา กลับไม่ได้ใช่ไหมคุณติดอยู่ตรงนี้แล้วคุณต้องติดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ติดพี่ผมก็ต้องหาทางออกเอา
ยกมอเตอร์ไซค์ได้ไหมเนี่ย คิดเห็นยังไงกับ คุณมันคุณอยู่กรุงเทพมากี่ปีแล้ว
โอ้ยยี่สิบกว่าปีได้แล้วครับพี่
คิดเห็นยังไงกับเห็นภาพนี้ในกรุงเทพอ่ะ
ตลกอะครับพี่
ฮะ ตลกไหม
ตลกอะครับพี่
ตลกนะ ฝรั่งมันจะคิดยังไงเนี่ยถ้ามันจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
โอ้ ใช่เดี๋ยวก็ต้องปีนนะครับ ขึ้นบันไดปีนเอา
เออเนี่ยพวกนี้มาน่าสงสารเดี๋ยวต้องปีนเหมือนผมเนี่ย
ใช่
ปีนเลยครับผมปีนมาแล้ว
ปีนได้ปีนได้
ปีนข้ามได้เลยเนี่ยคนจีนมาเนี่ย
เออนะคนจีน
ปีนกันมันเลยเนี่ยเดี๋ยวดิ มึนกันไปหมด นะครับ
เดี๋ยวคงปีนไม่ได้แล้วพวกคงล็อก
เขาเขามาตั้งนานอย่างเนี่ยรู้ไหม
นะครับ ประมาณชั่วโมงได้แล้วมั้งพี่
เป็นยังไงถามจริงๆเอาเอาพูดกันจริงจังเลยนะรู้สึกยังไงตอนนี้เกี่ยวกับประเทศไทย
ก็ก็งงอะประเทศไทยอะพี่ กลัวถึงขนาดนั้นเลยพี่
เขากลัวอะไรเนี่ย เขากลัวอะไรเนี่ยกลัวคนนี้มั้ง รู้สึกยังไงครับตอนนี้ได้เห็นอย่างนี้ ฮะรู้สึกยังไง
<laughs>
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไง
เออ อย่างที่พี่พี่ทอมคิดนะครับ
คือเขากลัวอะไรอ่ะ เขากลัวณัฐวุฒิขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> วันนี้นะทูไม่ได้จัดนะ จัดพรุ่งนี้นะ
วันนี้ใครจัดอ่ะ
วันนี้เป็นรีเดม
ปั๊มรีเดม
เป็นรีเดม
แล้วโห ผมไม่เคยนึกนะครับว่าในชีวิตผมผมจะเห็นสิ่งนี้นะครับ กลางถนนหน้าโรงแรมเอราวัณ หน้าโรงนี่คือหัวใจของประเทศไทยหน้าโรงพยาบาลตำรวจ และสิ่งที่เราเห็นเมื่อกี้เห็นผมแล้วนะครับได้ปีนนะ ได้ปีนเลยนะ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะไม่รู้จะทำยังไง สงสัยผมจะน่าจะเป็นคนสุดท้ายเลยครับที่ได้ ปีนนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันอีกนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ถนนว่างไม่ต้องมาเลยนะครับไม่ต้องมามาไม่ได้แถวนี้ เพราะว่าเขามี BANGKOK WALL แล้วนะ BANGKOK WALL มึนกันหมดตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงกันดี ผมยังโชคดีนะครับเขาให้เกียรตินะให้ปีนกระไดขึ้นมานะ ก็ มึนมาก มึนมากเมื่อกี้เห็นป่ะพี่ปีนมาแล้ว พี่ปีนข้ามฝาผนัง
โอ้แล้วทำได้ไงเนี่ย
ฮะ
งงมากเลย
งงไหมเนี่ยงงไหมตอนนี้ตอนนี้งงไหมคุณอยู่เอราวัณมากี่ปีแล้ว
งงครับ โอ้ครับอยู่มา สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเคยนึกว่าเห็นภาพอย่างเงี้ย
ก็ผ่านมาหลายม็อบแล้วครับ <laughs> ไม่เคยเห็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะ โอ้โห เมื่อกี้
แล้วคุณทอมปีนเองด้วยนี่สุดยอดมากเลย
เมื่อกี้คุณทอมคุณทอมเครือโสพลปีนเองเลยเพื่อจะมาหาเพื่อนที่เอราวัณ นะครับก็ บรรยากาศตอนนี้นะครับ Berlin Wall คือ BANGKOK WALL ก็รู้สึกเขาเตรียมตัวกันนะครับที่จะ เดินประท้วงกันแต่คนน้อยนะคนน้อยนะที่เห็นตอนนี้นะครับแต่ความป้องกันนี่โอ้โห ยิ่งกว่า ทาลิบันจะมาอีกมั้งสงสัยเขาเตรียมตัวให้ทาลิบันมาเมืองไทย มันมากครับมันมากมันมากสวัสดีครับ